สวัสดีนะครับ วันนี้ พอดีผมไม่ได้ลงคลิปนานนะ เออ เออ จะมาแจกบัตรการีน่าสักหน่อย ถอดนี้แป๊บ นะวันนี้ผมจะมาถอดมาแจกบัตรการีน่านะ ห้าสิบบาท นี่ การีน่าห้าสิบบาทสามใบ นี่ ด้านหน้าก็ศูนย์เก้าสามนะ นี่ เปิดแสงให้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่ ผมแจกบัตรการีน่านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจคลิปใหม่ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมมาแจกอีกนะ เออ แจกพรุ่งนี้ ไม่ดิ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวผมมาแจกบัตรการีน่าเก้าสิบนะ บ๊ายบาย